ห้าเรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเรื่องกระเจียวค่ะ เรื่องที่หนึ่งกระเจียวมีแบบทานได้และแบบทานไม่ได้ แบบทานได้ก็คือกระเจียวแดง กระเจียวขาว กระเจียวหวาน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือกระเจียวเวียดนามค่ะ ส่วนแบบที่ทานไม่ได้ ก็คือบัวสวรรค์นั่นเอง สอง กระเจียวเป็นพืชท้องถิ่นค่ะ ที่คนโบราณพากันทาน ทราบไหมคะว่าคนโบราณพาทานดอกกระเจียวเนี่ย ช่วงต้นฝนค่ะ เพราะจะทำให้ไม่เป็นหวัดกัน สาม กระเจียวมีสรรพคุณ แก้ท้องอืดค่ะ และที่สำคัญลดคอเลสเตอรอล ลดกรดในกระเพาะอาหารด้วยนะคะ สี่ การปลูกกระเจียวนิยมใช้หัวเหง้าในการปลูกค่ะ ซึ่งนิยมปลูกในช่วงต้นฤดูฝนค่ะ รู้ไหมคะว่ากระเจียวเป็นพืชมหัศจรรย์มากเลย เพราะว่าเขาจะจำศีลในช่วงฤดูหนาวค่ะ ฤดูปลายฤดูหนาวเขาจะจำศีลนะคะ แล้วก็ใบเขาก็จะหายไป แล้วเขาก็จะโผล่ขึ้นมาอีกรอบในช่วงต้นฤดูฝนค่ะ นี่เป็นเหตุผลที่ต้องใช้หัวเหง้าในการปลูกนะคะ ห้า กระเจียวสามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลวกจิ้มน้ำพริก จะเป็นลาบ หรือจะเป็นต้มกะทินะคะ หรือว่าจะเป็นแกงกะทิอุ๊ยอร่อยมากเลยค่ะ สารพัดเมนูขนาดนี้รีบหามาทานกันนะคะ ว้าว เห็นหรือยังคะว่ากระเจียวมีข้อดีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมหามาทานกันนะคะ หนึ่งปีทานหนึ่งครั้งก็ยังดีค่ะ สวัสดีค่ะ